สวัสดีครับ วันนี้ ช่องเสือน้อยพาชิม จะพามาดู วิธีทำ อาหารตามสั่งร้านหนูแดงโภชนาครับ มาชมกันเลยครับผม อันนี้ กุ้งอะไร
ผัดมักกะโรนี
ผัดมักกะโรนีกุ้ง ผัดมักกะโรนี กุ้ง โอ้ย เบา เดี๋ยว ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับช่องเสือน้อยพาชิมนะครับ นี่ มักกะโรนีลงไปแล้ว เครื่องปรุงน้ำมันหอย ช้อนโต๊ะ ผงชูรสรสดีน้ำตาล อย่างละครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซอสปรุงรสลงไป ซอสพริกลงไป แป๊บหนึ่ง หอมหอมหอม ใช้ได้ โอ้สีสันน่ากินนะ สีสันน่ากินมาก ผัดมักกะโรนี
เรียบร้อย
ร้อยโอเคหอม ผัดหอยลาย เครื่องปรุงนะครับ
อร่อยเวอร์ เข้าไปอยู่
นี่ใบโหระพาใส่ลงไปนะครับผัดหอยลาย อันนี้ลูกค้าใส่นมสดด้วยนะครับ ท่านใดไม่ชอบนมก็ไม่ต้องใส่นะครับ นี่ ถูกใจคลิปนี้ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม นี่หอม เดือดปุดๆเลยหอมน่ารับประทาน นี่ ช่องเสือน้อยพาชิม ผัดเฉดหมูกรอบ โอ้ยหอมชื่นใจ โอ้โหกลิ่นหอม ดูคลิปนี้แล้วร่ำรวยทุกคนนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ โอ้หอยลายขายดีวันนี้ เบิ้ลเลย น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะกระเทียมพริกบด2ช้อน ชา ผงชูรสรสดีนะครับ นี่ใส่ลงไปทำตามได้นะครับ ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามมานะครับหรือไม่ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ 0898103158 นะครับเบอร์โทรที่ร้านนะครับ นี่ ใส่ลงไปผัดพริกเผา หอยลายพริกเผานะครับนี่ หอม โอ้หอม ใบโหระพาลงไป ข้าวผัดไข่ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ช่องเสือน้อยพาชิม จะพามาชม ร้านอาหารตามสั่งนะครับผมวันนี้ เมนู ข้าวผัด ไข่
กลับเหรอเป็นกับข้าวเหรอใช่ไหมใช่ไหม
ใครดูคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยนะครับกด ติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม ช่องเสือน้อยพาชิมนะครับ ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรส ข้าวผัดไข่ไม่ใส่หมูใช่ไหม ได้ธรรมดาแต่เดียว โอ้ไข่เจียว ไข่เจียวฟู โอ้ยหอมน่ากินมาก ข้าวหมูสับ หมูชูรสรสดี โอ้ย สน <coughs> โอ้ยหอม ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ร้านหนูแดงโภชนาอยู่ปากซอยพัฒนาการ 68 นะครับ อยู่หลังธนาคารกสิกรนะครับเปิดทุกวัน หยุดวันพุธวันเดียวนะครับ เปิดตั้งแต่ 3 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะครับ อันนี้ข้าวผัดใส่อะไรไหมใส่ไข่ใส่หมู ใส่หมูชิ้น โอเค หอม โอ้ข้าวหมูสับ ขายดี บรรยากาศวันนี้ฝนไม่ตก ฟ้าแจ้งจางปางเลยครับ ร้านอยู่ปากซอยพัฒนาการ 68 นะครับ เมนูที่ร้านนะครับ ร้านหนูแดงโภชนานะครับผม ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บายบาย ขอบคุณครับ